สวัสดีครับพบกับเชฟ ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีกันดั้มจีนมาให้ดูอีกหนึ่งตัวเป็นงานของ Daban นะครับรหัส 8822 นะครับมาในสเกล1:100 ตัวนี้นะครับมีคนในเพจแนะนำมานะครับเขาบอกว่าต่อ nu Gundam ไม่มันหรอกนะครับ nu Gundam มันเก่าแล้วต่อตัวนี้ดีกว่ามีไฟด้วยนะครับผมก็เลยเชื่อเอาลองมาต่อดูเดี๋ยวเปิดกล่องดูฮะเปิดกล่องมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่มีคู่มือนะครับคู่มือเนี่ยนะครับทางร้านเขาให้เป็นไฟล์มานะครับผมก็ดูในมือถือแล้วดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับต้องไปปริ้นมานะครับคือเวลาซื้อนะครับคือตัวนี้มันถูกนะครับผมได้มา1,000 เดียวไม่รู้ว่าเขาขายแพงกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นร้านอื่นเขามีคู่มือแถมให้ด้วยเป็นเล่มเลยแต่ว่าผมต้องปริ้นเองนะครับเวลาซื้อก็หาร้านที่เขาปริ้นคู่มือให้ด้วยจะดีกว่านะครับมาดูเนื้อพลาสติกนะครับดูในส่วนของสีน้ำเงินก่อนนะครับสีน้ำเงินผมว่าสีมันก็สวยดีนะใช้ได้นะครับต่อดิบก็ได้แต่ว่าพอลองส่องดูดีๆนะครับถ้าเกิดมันสะท้อนเงาอย่างเงี้ยมันจะเห็นไหมในส่วนของสีขาวนะครับลองเช็คดูนะครับสภาพพลาสติกนะครับมันก็เป็นรอยนะฮะเนี่ยนะครับมันเป็นรอยเวลาส่องกับแสงดูเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยเป็นจุดเป็นอะไรพวกนี้นะครับเนื้อพลาสติกจะไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับใน part สีขาวเนี่ยนะครับมันจะเป็นบางชิ้นนะครับที่มันเป็นรอยนะครับแต่ว่าบางแผงเนี่ยคือเรียบเนียนเลยนะผมพยายามส่องแล้วคือมันใช้ได้เลยนะครับเนี่ยงานดีเลยนะครับเนี่ยนะครับแผงนี้คือดีเลยผมพยายามส่องทั้ง2แผงเลยมันเป็นแผงเดียวกันนะครับเป็นรหัสเดียวกันเป็น PSC นะครับมี2แผงนะครับคืองานเรียบเนียนเลยนะครับผมหาจุดที่เป็นตำหนิไม่เจอนะไม่ค่อยเจอเลยนะครับถือว่าดีเลยนะครับแผงเนี้ยนะครับอันนี้นะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วนโครงในนะครับนี่นะครับมันก็มีรอยมานะครับมีรอยแต่ว่ามันเป็นโครงข้างในนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับแล้วแต่ชอบเลยครับอาจจะไปพ่นในส่วนที่มันออกมาภายนอกนะครับแค่นั้นนะครับส่วนภายในก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับต้องเลือกพ่นเอานะครับอันนี้คือในส่วนของชิ้น part นะครับสีแดงน่าจะเป็นเท้านะครับตรงนี้เป็นสีออกเป็นทองนะครับน่าจะเป็นส่วนในตรงช่วงหน้าอกเขานะครับอันนี้สีแดงคือแดงห่วยเลย <laughs> ผมบอกเลยว่าเป็นแดงที่ออกมาห่วยมากนะครับรอยเยอะมากนะครับอันนี้โดนแน่นอนนะครับทำสีใหม่เหอะตรงนี้นะครับแดงน่าเกลียดมากเนื้อพลาสติกก็ดูแย่นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยไหม นะครับแย่นะครับชิ้นนี้นะครับเนื้อพลาสติกไม่โอเคมากนะครับพ่นใหม่จะสวยกว่านะครับยิ่งสีนี้นะครับพยายามให้ดูเป็นสีทองมากกว่านะครับแต่ว่าสีทองที่ห่วยอีกเช่นกันนะครับไม่ work นะครับพ่นทำสีใหม่เหอะนะฮะชิ้นนี้นะครับอันนี้เป็นชิ้น part สีเขียวนะครับเป็น part ใสนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเปราะเหมือนตัวของ nu Gundam หรือเปล่านะครับสีเขียวโทนเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าไอของ nu Gundam เนี่ยเปราะมากนะครับชิ้นนี้นะครับแล้วก็มีลักษณะเหมือน ขนอะไรวะเนี่ย <laughs> ขนอะไรวะนะครับติดมาด้วยไม่ใช่ขนหรอกนะครับมันเป็นเนื้อพลาสติกมากกว่านะครับเนี่ยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับแผงใสนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ part effect นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับมีฐานมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับในราคาแค่1,000 เดียวนะครับมีฐานมาให้เลยอันนี้เป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับมีมาให้2แผ่นนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของไฟนะครับนี่เขาให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ประกอบเสร็จนะครับได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับมีการตัดเส้นนะครับติดสติกเกอร์นะครับค่อนข้างมั่วด้วยสติกเกอร์นะครับแล้วก็ใช้ทำสีในบางชิ้นส่วนนะครับที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับการตัดเส้นนี่ใช้ตัวนี้นะครับใช้ Panel Line นะครับของ Tamiya นะครับขวด 170 นะครับราคาสูงหน่อยแต่ว่ามันใช้ได้เป็นโอ้โห10 ตัวนะครับเพราะว่าเขาใช้แตะนิดเดียวนะครับตัวนี้อย่าใช้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าใช้เยอะเนี่ยมันไปขังตามร่อง detail เยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้พลาสติกแตกได้นะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของทินเนอร์ที่มันสามารถทำอันตรายกับพลาสติกได้นะครับใช้แค่นิดๆพอนะครับพอที่แบบว่าให้มันเน้นเส้นขึ้นมาได้นะครับตัวนี้นะครับทามิยาตัดเส้นนะครับอีกสีหนึ่งนะครับนี่นะครับใช้เป็น Blue Diver นะครับของ IS เป็นสีของคนไทยนะครับเป็นสีสำหรับพ่น airbrush นะครับก็ขวดนี้มันเบอร์ M11 นะครับเป็นประมาณขนาดประมาณ 60 ml นะครับก็ขวดเล็กนิดเดียวนะครับราคา 100 บาทนะครับก็ใช้ทำสีในบางชิ้นส่วนที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับก็ทำสีเข้าไปใหม่ในการประกอบตัวนี้นะครับไม่ค่อยเจอปัญหาในการประกอบนะครับนอกจากชิ้นส่วนมันจะเยอะละเอียดยิบย่อยมากนะครับมันจะมีปัญหาในการที่ว่าประกอบแล้วนะครับมีการขยับในช่วงของแขนตรงนี้นะครับของผมหักนะครับคือมันเรียกว่าหักไม่ได้คือมันเป็นลักษณะของฉีกนะครับคือตรงข้อแขนตรงนี้นะครับมันจะเป็นเดือยออกมานะครับสองฝั่งนะครับตอนใส่เนี่ยผมก็รู้สึกแล้วว่ามันค่อนข้างแน่นมากแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแน่นขนาดแบบพอขยับแล้วมันฉีกเลยนะครับคือผมเข้าใจว่าตอนขยับเล่นเนี่ยผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดขยับฝั่งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับตอนใส่ประกอบเข้าไปเนี่ยผมก็รู้สึกแล้วว่ามันแน่นนะครับแต่ก็ไม่ได้ลองขยับดูนะมาลองขยับดูตอนจะจัดท่านะครับมันเป็นรอยลักษณะแกนเนี่ยมันเป็นรอยฉีกมันเหมือนลักษณะฉีกนะครับมันเป็นกากบาทเลยนะครับกากบาทตรงกัน2ฝั่งเลยมันเหมือนฉีกมากกว่ามันไม่เหมือนหักนะฮะผมก็เลยซ่อมด้วยใช้วิธีฝังน็อตเข้าไปนะครับตอนนี้ก็คือมันขยับได้ไม่เต็มที่แต่ว่ามันก็คือยังขยับได้อยู่นะครับเพื่อที่ว่าจะใช้ขยับจัดท่าในอนาคตนะแต่ว่าคงไม่ได้ค่อยได้ขยับแหละนะครับแต่ทีเนี้ยมันผมไม่ได้ติดกาวไว้นะครับจะเห็นข้างในมันจะเห็นเป็นแกนน็อตอยู่นะครับผมใช้น็อตเท่าที่ผมมีนะครับถ้าเกิดมันมีน็อตเบอร์ที่ผมต้องการจริงๆเนี่ยมันจะขยับได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากที่สอบถามคนที่เขาเล่นตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบางคนก็เป็นนะไออาการเนี้ยนะครับคือมันฟิตมากนะครับแกนแขนเนี่ยบางคนก็ไม่เป็นนะครับบางคนออกหลวมด้วยซ้ำก็แปลกดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่จากการทำสีแน่นอนเพราะว่าตรงแกนแขนตรงนี้ผมไม่ได้ทำสีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ต่อดิบก็ระวังด้วยนะครับว่าตรงนี้อาจจะฟิตจนขาดได้นะครับตรงแกนแขนฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับผมจะมีการพ่นสีเข้าไปใหม่นะครับทั้งหมดนะครับ4สีด้วยกันนะครับเป็นการพ่นสีน้ำเงินนะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้นะครับจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าอยากพ่นเฉยๆนะครับอยากให้มันมีสีที่มันต่างกันบ้างนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับเดิมๆมาเป็นสีทองนะครับที่ผมบอกตอนต้นคลิปมันไม่ค่อยสวยนะผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเลยนะครับแล้วก็สีแดงนะครับสีแดงนี่น่าเกลียดมากนะครับตัวนี้ที่ให้มาเดิมๆสีพลาสติกเนี่ยนะครับผมก็เป็นเปลี่ยนเป็นแดงแบบนี้เลยนะครับแดงตรงนี้แดงตรงคางตรงตานี่นะครับแล้วก็แดงตรงเท้านะครับเป็นแดงสีเดียวกันนะครับดูดีขึ้นนะครับแล้วก็สีโครงในผมรู้สึกว่าสีโครงในเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าโครงในพอพ่นเป็นสีออกเป็นเหล็กๆเนี่ยมันทำให้หุ่นมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับโครงในเนี่ยไม่ต้องพ่นทั้งตัวนะครับพ่นว่าดูจุดไหนว่าที่มันออกมานอกตัวหุ่นนะครับก็พ่นแค่จุดนั้นก็พอจะได้ไม่เสียเวลา นะครับในส่วนเดิมๆเนี่ยของสีขาวเขาเนี่ยผมว่ามันโอเคนะไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับไม่ต้องทำสีใหม่ก็ได้มันก็ดูโอเคอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมลองติดอุปกรณ์ครบๆให้ดูนะครับอันนี้น่าจะครบที่ตัวเขาสามารถติดได้แล้วนะครับก็เป็นดาบนะครับเป็นดาบที่สามารถบิดเป็นปืนได้อะไรสักอย่างนึงนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงช่วงแพ็คหลังนะครับติด2ฝั่งเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับติดแพ็คอย่างนี้นะครับเดิมๆของมันในงานเนี่ยนะครับมันไม่สามารถยืนได้นะเพราะว่าพอยืนแล้วมันจะคอยล้มนะครับผม หยอดเป็นพวกน้ำยาแก้หลวมนะครับน้ำยาแก้หลวมเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักกันดีคนที่เล่นสายนี้นะครับเป็นพวกน้ำยาเคลือบงานศิลปะก็ได้เป็นน้ำยาเคลือบเล็บก็ได้นะครับก็หยดลงไปนะครับพอมันแห้งแล้วมันจะเป็นใสๆนะครับมันจะไม่เป็นฝ้าขุ่นๆน่าเกลียดนะครับหยอดเข้าไปตรงช่วงหว่างขานี้นะครับช่วงหว่างขาเนี่ยนะครับ1จุดนะครับที่มันจะมีปัญหาในการยืนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ตรงช่วงข้อพับตรงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่มีปัญหามากนะครับเวลาติดแพ็คขนาดนี้นะครับน้ำหนักมันจะเยอะนะครับถ้าเกิดข้อต่อไม่ดีเนี่ยมันจะคอยล้มอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็ตรงมือนะครับผมใส่เป็นหยอดตรงน้ำยาแก้หลวมใช้เป็นน้ำยาแก้หลวมนะครับไม่ได้ใช้เป็นกาวนะครับเพราะว่าเผื่ออนาคตจะถอดนู่นถอดนี่ได้นะครับมันยังถอดได้ถ้าเกิดเป็นพวกน้ำยาแก้หลวมนะแต่ว่าถ้าเป็นกาวมันจะถอดยากนิดนึงนะครับเอาออกยากนิดนึงนะครับพอหยอดไปแล้วเนี่ยมันก็ยืนดีขึ้นนะครับแบบพอตั้งแล้วมันยืนได้เลยไม่ต้องมาคอยกังวลนะครับถ้าไม่หยอดตอนแรกเนี่ยพอตั้งแล้วจะคอยล้มอยู่เรื่อยนะครับแล้วก็หลายจุดผมจะเป็นใส่กาวแล้วนะครับคือตัวเนี้ยนะครับให้อุปกรณ์มาเยอะจริงแต่ว่ามันไม่ค่อยจะเล่นแล้วมันไม่ค่อยมีความสุขนะครับมันตัวเนี้ยมันแบบเหมือนแบบว่า จะมีความสุขก็ต่อเมื่อยืนเท่ๆแบบนี้ผมว่ามันฟินมากแล้วนะครับถ้าเกิดแบบเอาอุปกรณ์มาคอยเล่นจัดท่าอะไรบ่อยๆเนี่ยมันมีทั้งเสี่ยงหักเสี่ยงหลวมสารพัดแล้วอุปกรณ์มันไม่ได้แน่นเลยนะครับตัวพวกนี้นะครับยืนอย่างเงี้ยคือฟินสุดแล้วนะครับแล้วเขาก็จะสามารถจัดท่าได้ประมาณนึงอ่ะนะครับมันจะมาจัดได้อย่างเงี้ยนะครับเล่นลูกเล่นของเขานะฮะประมาณนี้นะครับจัดอย่างเงี้ยนะครับนิดเดียวนะครับคืออย่างเงี้ยคือพอได้แล้วนะครับไม่ต้องเล่นอลังการมากนะครับเคยเห็นรีวิวเมืองนอกนะครับอะไรลุงเดย์ใช่ไหมนะครับเขาจัดท่าแบบอลังการมากผมงงมากนะครับเวลาเขารีวิวเนี่ยครับจัดท่าแบบโอ้โหอลังการมากคือเราเล่นเองอ่ะเราเป็นคนซื้อมาเล่นเองเนี่ยนะครับเราก็แบบทำยังไงวะจัดท่ายังไงยืนขนาดนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอลังการมากคือผมงงกับการจัดท่าของแกมากคือจัดท่าได้เจ๋งมากจริงๆนะครับแล้วหุ่นมันยืนได้อะมันจัดท่ามันนู่นนี่นั่นได้คืองงว่าข้อต่อมันเหมือนกับที่เราซื้อไหมหรือว่าเขามีการทำอะไรต่อไหมจากหลังจากที่เขาประกอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อต่อรู้สึกว่า feel มันต่างกับที่เราเล่นเลยของเราเนี่ยถ้าเกิดเดิมๆเนี่ยคอยจะล้มจะหลุดอะไรอยู่เรื่อยนะครับอันนี้คือ ให้ความเห็นตามที่แบบซื้อมาเล่นเองนะฮะแล้วก็เขาจะมีเป็นอุปกรณ์ตรงนี้นะครับอุปกรณ์เนี่ยนะครับตอนแรกผมนึกว่าเขาเอาไว้งัดพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเอาไว้เปิดสวิตช์ตรงนี้มากกว่านะครับเพราะว่ามันพอดีเลยนะครับสวิตช์ไฟนะครับมันซ่อนอยู่ข้างหลังนี้ถ้าเกิดใช้นิ้วเข้าไปกดเนี่ยกดยากนะครับก็ใช้เป็นอันเนี้ยนะครับดันนะครับมันก็เปิดไฟได้ นะครับดันเปิดดันปิดนะครับสะดวกดีนะฮะนี่นะครับไอชิ้นที่มันสามารถดึง part ออกมาโชว์แบบโชว์เอฟเฟกต์โชว์อะไรพวกนี้โชว์ชิ้นส่วนข้างในอะไรเงี้ยนะครับมันไม่สมควรที่จะมาดึงเล่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าดึงปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะหักชำรุดนะครับมันพลาสติกมันไม่ได้แบบเป็นทนเลยนะครับโดยเฉพาะ part สีเขียวเนี่ยค่อนข้างเปราะมากนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้มันจะประมาณอย่างนี้นะครับในการที่จะประกอบเล่นนะฮะสำหรับตัวหุ่นตัวนี้นะครับผมจะวัดจากความสูงจุดที่สูงที่สุดของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ22 เซนครึ่งนะครับถ้าวัดถึงแค่หัวเขาเนี่ยนะครับวัดถึงแค่หัวอยู่ที่ประมาณ 19 เซนครึ่งนะครับความสูงนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับเป็นสเกล1:100 เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น nu Gundam นะครับตัวนี้ก็เป็น1:100นะครับตัวนี้เป็นบาบาทอสนะครับ1:100 ของ Bandai นะครับอันนี้ลองเทียบสเกลกับ1:144นะครับตัวนี้เป็น RG นะครับ Double O Riser นะครับอันนี้ลองเทียบสเกลนะครับกับตัว Great Mazinger นะครับเป็น1:144นะครับตัวนี้นะครับจะเห็นว่าตัวเท่ากันเลยนะฮะอันนี้ลองยืนเทียบกับตัว SD Gundam 3ก๊กนะครับนะครับช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็นงาน Daban นะครับรหัส 8822 นะครับเป็นตัวก๊อปงาน Metal Build มานะครับของ Bandai นะครับในส่วนของพลาสติกสีขาวเนี่ยโอเคนะครับไม่ต้องทำสีแหละสีมันก็ผ่านอยู่นะครับเล่นขำๆได้นะครับ ในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยนะครับจะมีตำหนิค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของตรงนี้นะครับชิ้นที่มันเป็นชิ้นที่ประกบกับสีเขียวเนี่ยนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเก็บรอยก็ยากนะครับแล้วตัดออกมามันจะเป็นรอยเป็นอะไรเยอะนะครับก็เลยทำสีเข้าไปใหม่แต่ว่าทำสีเข้าไปใหม่เนี่ยมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขัดมันก็เลยไม่ได้เรียบนะครับแล้วในส่วนของสีแดงอย่างที่ผมบอกนะครับก็ทำสีเข้าไปใหม่สีเท้าสีลำตัวสีตรงช่วงลำตัวอะไรพวกนี้นะครับคือทำสีเข้าไปใหม่ดีกว่าสีเดิมมาไม่ผ่านนะครับสีมันแย่มากสีทองก็แย่นะครับในส่วนของ part สีเขียวเนี่ยนะครับมันค่อนข้างเปราะเวลาประกอบระวังหรือว่าเวลาเล่นระวังด้วยเวลาทำหล่นอาจจะมีหักนะครับอันนี้คือแผงสีเขียวที่เขาให้มาผมจะทำให้ดู เนี่ยนะครับมันเปราะมากนะครับไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับแค่นิดเดียวนะครับบิดนิดเดียวคือหักเลยนะครับเนี่ยนะครับดูนะนี่ ดูนะ ในขนาดเดี๋ยวดีโดนตัวหุ่นเนี่ยนะครับได้ยินเสียงไหมแก๊บแก๊บแก๊บอะไรพวกนี้นะครับในส่วนของชิ้น part สีเขียวเนี่ยนะครับมันมีรอยเยอะแล้วก็เปราะด้วยต้องระวังด้วยเวลาประกอบหรือเวลาเล่นนะฮะในส่วนของข้อต่อเนี่ยเจอปัญหานะครับตัวนี้แข็งขาดนะครับแล้วก็มันแน่นไปบางส่วนบางส่วนก็คือหลวมเลยนี่ก็คือใส่น้ำยาแก้หลวมเข้าไปนะครับก็ทำให้ยืนได้ชิ้น part ต่างๆเนี่ยนะครับเวลาจับเล่นเนี่ยมันจะคอยดีดคอยหลุดอยู่เรื่อยนะครับถ้าไม่กาวก็จะคือรำคาญมากเวลารีวิวเนี่ยนะครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวอะไรไม่ได้ถ่ายสักทีนึงนะฮะจะค่อนข้างมีปัญหาเลยนะครับแล้วในส่วนของ part effect เนี่ยนะครับให้มาเยอะจริงนะครับแต่ว่าเล่นจริงก็ไม่สนุกนะครับอย่างไอ้พวกชิ้นอะไรพวกนี้นะครับเอามาติดเอามาอะไรกับฐานเนี่ยนะครับฐานให้มาคือดีนะครับมีฐานช่วยยืนคือฐานใช้ได้จริงนะครับมั่นคงเลยยืนได้นะครับแล้วก็ใช้ปากเอฟเฟกอะไรอะไรเข้าไปเล่นอะไรพวกนี้แต่ว่าเอาจริงๆเล่นไม่หนุกเลยไอ้ part effect อะไรพวกนี้นะครับมันรู้สึกว่ามันเกะกะซะมากกว่านะครับไม่ค่อยฟินในการเล่น part effect นะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะครับให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ กลางๆไม่เยอะมากพูดผิดนะครับให้มากลางๆแต่ว่าไม่บอกเลยว่าติดจุดไหนบ้างอย่างที่ผมติดอยู่ก็คือมั่วมากนะครับติดตามใจฉันเลยนะฮะข้อดีคือราคาถูกนะครับตัวนี้1,000นะครับแล้วก็ได้ระบบไฟมาด้วยนะครับราคาก็ถูกนี่คือตัวนี้นะครับทำแขนหักก็คือไม่ค่อยเจ็บใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคามันยังไม่แรงมากถ้าเกิด 2,000 แล้วแขนหักขนาดนี้ผมคือน้ำตาร่วงนะฮะแล้วก็ detail เนี่ยนะครับทำเพิ่มนิดนึงนะครับทำสีใครมีความสามารถในการทำสีทำเพิ่มเข้าไปผมว่าตัวนี้นะครับทำสีดีๆนะผมว่ามันสวยเพราะ detail มันสวยมาอยู่แล้วนะครับมองไกลๆนี่คือได้เลยนะครับตอนนี้นะแต่ว่าถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นแต่จุดนู้นจุดนี้ตำหนิเยอะแยะมากมายนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ซีเรียสว่าจะต้องขยับอะไรเล่นเยอะนะครับตามที่รูปที่เขาถ่ายกันมาเนี่ยนะครับเอามายืนอย่างเงี้ยผมว่ามันสุดยอดแล้วนะครับมันสวยมากนะครับอันนี้คือยืนแบบคืออลังการมากนะครับถ้าเกิดไม่ติดว่าจะต้องขยับเล่นอะไรเยอะนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้พอใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบว่าเต็ม10ให้10นะครับตัวนี้เต็ม10สัก7ก็พอหักเรื่องข้อต่อไปนะครับแล้วก็เรื่อง part effect ที่มันเอามาเล่นได้ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้นะครับคือมันไม่สวยอย่างที่คิดอะนะครับมันจัดท่าลำบากแล้วมันก็ไม่ค่อยโอเคนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับในการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ